บุตรน้อยพ่อสือทานไม่ไหวไปนับแก่หมูหรือไก่ตั้งเรื่องอือันและอื่นบาทบุตรน้อยเนี่ย่ะสกันแนวเว้ยมาให้แม่ทุกอยากให้ขืนขาดแนวใดบ่ให้มีแนวใดของข้าพอดี ไม่มีสังทรจอทย้องญ่ดอกเจ้าเมมาเดิมมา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 ่าาได้มาดูหรือว่าลูกเจ้าปากแข็มหรือว่าพ่อเจ้าวายความชมเจ้าปาาเข็มกันฝนปากก่าตาคำชมคำเค็มจาคำแข็งคำแหงวันจัวันจันจอภัยจจ้า ก็อาภัยความเบาหนักเบาขอไว้ก่อนอยู่น้ำพิษที่ใจที่คอยแก่อาภัยเจ้หลาล้านเดิมสามสิบสองวันเจ้านั้นมาหอดแล้วไว้เจ้าจงหอดพันไม่ขออาภัยเด้อสามีเพราะอยากหนีเพราะใจหาย

สีสามอานนี้ขนาเนี้ยควันจะมาเหอเนี่น้ำดูตุยแล้วแม่เดือยยางสุราไปใส่เอานี่พ่อบริก็อ่อนย่อแม่พี่ท่านไอ่อนย่อไปนี่คือคันสามีแก้ัวางเจ้าอีแม่ขอสมมาเจ้าไป ให้เจ้าซื้ออยู่ทั้งไหนเ้อแม้เด้อนี่คือกันหน้าไปให้รับทั้งเสียเด้อเจ้ามันจะเป็นหมจ้ามามาจ้านี่คือขันมาลา ขออาไพเจ้าเ <ant> ้าแด้ลุกเจ้านี่พรบีอ่อนย่อมแต่น้อยเาเสาขันสามามาได้ว่าแก่เราที่พ่องมายย่างไ้้เ้าคือเก่าพี่จิ้งอกอีสิขอแก่ขัเจ้าบุี่ินพามาขำหลัเฒาสาพัแม่เจ้าเห็นว่าด่างขู่มึงขูมึงชาดกันมาเล่าพอนาพี่น้องที่ห้องครับจะเอาที่ร้องไปที่บ่า้าเฒ่าเสียขันสามีมีแห้งตัวว่าแกตายแหง โอ้เารจับต <and> ั <in> the <the <real> ้งลูกเลาไปอยู่กรุงเทพเชียาใจะจับเนี่มานั่งจะไม่จะมาจับรู้แล้วก็มีจับมีจับอังานีจับมีกาวีว้าน้องบ้านน้องครึ่งตี้เลยเอาครึ่งแนี่บันี่คือคันบุตรน้อยลูกจะอยู่เมือง ของเจ้าอีแม่คุณคข้ามาเสียันหัวใจแจมเจ้าลูกขอขาวันตานี่คือกันบุตตาสิใบาสาโนอขอใบมาเนี่ยบุตตาคุณอยู่ตั้งใจไทยแลนด์แขน,น,นเชียงยัางหางินให้แม่ใจตัมใจเจ้าสิฟ้ามาบัลลี <c oughs> อันบัลลีกับอีเมีค่ะบุตรอยู่ยงเฮีนต์มา มานั <rium> <Dante> <tes an asure> ่งคอยดมาอาเสียนอน้ำคุณเลยผู้ขว่าเจ้าขอใบไปทางไหนมาทางไหยังอาศัยแจมเจ้าเงาผีอ้าเออนะยังหาทกมาอยู่น้ำลูกแล้าให้เจ้าเข้าเสียน้าคนไทยในลีสานท่านมาบมันท่านน้ยังเขาเสียกันชายัน thoải thoải mà Nì thư nhạt phí nòng con chào Không à, ừ, ừ. ừ, cả bọn vắng Hạc hôn ôn vài nhỏ bỏ nó ư ảy bỏ đi Hạc hôn ôn vài nhỏ Vâng tì lục lê khó vài โอ usted, Arrow, drum, drum, ้ต้นฝนบอนไปจะเต้าเสียขันดอกใหม่ฝนบอนมาดบุ้งกันแ้วนาเาเนี่ยได้จะมาเลยไดมาน่อยมามาเงี่ยกรเดียกกันมาไม่ต่อยมาแม้มาไม่ยอมยมาคอยอีกแล้เฮยะห้าใ้คนมักใหญ่ด่การเมือกัน เอายาซาปะาจาวเม่ปืนู้แล่หลังแลงเสาบึ้งยัน้ามาพิดปืนกับเบี้ยวข้ามาเตเพิ่นกับบึงเจ้ากับเบ้เบื้งเอื่อยกับเบ้งเจ้าแลงเสาได้ตามาหนีได้ฮาวยามจอาแม่เอ้ยให้เจ้าว่าใจเขาเอาเสียขันมาลาสองสามเอื่อยจะมาไว พิษนั้นได้ก็ไปพิษปาแค่บงกะผู้เป็นเอ้พันสีพันสิบอกใครได้ดองดีผู้เป็นเคยเข้ามาสาอยู่น้ำสามตาองเอื้จะมาขอไปอยู่น้มาหน่มาหน่อยมาันมาจันตันพอย่อยพอย่อยจัน อาลูกได้แทนมาอาลูกก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยลูนี่คือกันผู้เป็นขอขอวันเจ้าขว้ขวันท่าเจ้าไว้มูตาหน่อยอยากฝึกคุนมาทุกอย่างย้ำเมื่อเกินขัดขอนยังได้มาขอกินน้ำลูกเตาเจ้าให้เบิ้า คนที่ห้องคนที่อ่องจะไหวจะเอาให้อีกเธอไปเจ้าฉีไปนี่ปะใครฉีอยู่ขันเจ้าเกลียดเจ้าให้ขันเจ้านายผัวแพงให้เจ้าบังขันชอนก่อนผู้ทูตที่ใครจีอ้าวช่อนแน่ผู้โทูตกระมีดีก็มีหายแล้วผัวเมียอยู่เป็นคู่ ตั้งแต่ผูงหนุกมกีจูก enfin ็ยังใดฝากดังผิดแต่หลังก็ขอแก่ผิดความดังก็ขอคาเพิ่นชีขอกคากลุ่มสมมาไว้ต่อไปจับบีเมื่อกีงบีจับดูบีบีใช่ไหมบีจับคันดูนะครับน จคมาอ่านซามีแล้จักเมาแจักจะช่ยาจ๊กแจกบลานมันดันจำมันคามีเคื่อหลุญซาหน่อยดันแพงลูกเจ้าเมยขอวันท่าพามเม่ไวบแมงสาวให้บอบจอนตั้งยันอนยังได้มาอยู่จนน้ำเม่เท่าพมม คนกบยังได้มีผู้เอาแพ้ตุ่มละนเล่นหน่อยมาเาจงส้านสงสันบ้าน้อยให้สงสารละเล่นเจ้าเด่พาคุณนแม่มาเดือโอ้ยผัวนี่แดข้อเสียตัวหม่เชียข้อเสียสัตเ์เอามาเอาล้างใหม่ใจ่ัมอนะอที่ยอมเต

คนจียาจากโต๊ะไก่ hmm. ้อ <cider spark>